สวัสดีครับ ตามติดชีวิตคนไทยในญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ มาทำค้างถั่วกันนะครับ เราจะมาตัด ไม้ไผ่ ไม้สังไผ่นะ ไปทำค้างถั่วกันนะครับ วันนี้ เราอยู่ในป่าไผ่ ป่าไผ่ญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นต้น เรียวๆขึ้นมา นี่ครับ แต่ว่าระหว่างที่เรากำลังจะเลือก ไม้ไผ่อยู่เราเจอสิ่งนี้ครับ ครับ เราเจอสิ่งนี้ นี่ครับทุกคน ช่วงนี้ก็ หน่อไม้ สังไผ่กำลังจะออกหน่อไม้ไผ่เล็กนะหน่อไม้บง นี่นะครับ นี่ โอ้ สวยนะ นี่ครับ อันนี้อีกหน่อนึง เอ้า นี่ครับ ลุงมาพอดี ลุงมาสาย นี่ครับ น้าหน่อไม้ออกแล้ว ออกมาแล้ว นี่ครับ นี่โอ้โห สวยจัง นี่ นี่ครับทุกคน โอ้สวย สำหรับคนที่ จะเอาหน่อไม้ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ ดูสถานที่ดีด้วยครับ อันนี้เป็นที่ข้างโรงงานเรานะครับ เป็นที่ในคลองน้ำ ซึ่งตรงนี้มันไม่มีคนดูแล ก็สามารถที่จะเอาไปกินได้ แต่ถ้าตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่ของคนญี่ปุ่นนะครับเขาดูแลอยู่ก็ ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ บางทีเขาก็ขาย แต่หน่อไม้เล็กนี่เขาไม่ว่าครับ แต่เป็นหน่อไม้ใหญ่ นี่เราหาไว้ วันนี้ก็จะมีแกงหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนึงครับ แล้วก็ทำ ค้างถั่วของเรา ตรงนี้มันเพิ่งออกนะครับ มันก็จะหายากนี่เราก็ดูนี่ จะ แอบซ่อนอยู่ นี่งัดขึ้นมา โอ้โห กำลังแกง กำลังแกงเลย กำลังแกง ถ้าปล่อยให้ยาวกว่านี้ขึ้นไปอีก เขาจะกวงข้างในจะกวง อันนี้เนื้อจะแน่นอยู่ ก็น่าจะพอแล้วครับ สำหรับวันนี้ ไม่เอาเยอะ นี่ครับสำหรับหนึ่งแกงครับ หนึ่งคนหนึ่งแกง นี่ครับพอแล้ววันนี้ เราตัดไม้ไผ่กันครับ เขาโครงก็จะประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีนึง ก็ต้นแตงขึ้นมาแล้ว แตงขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็สวยแล้ว โอ้ นี่แตงมาแล้ว นี่ครับแตงไทย เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกทีนึง ว่ารูปร่างจะเป็นประมาณไหน แต่อันนี้อยากนำเสนอมาก โอ้ต้นมะนาว ต้นมะนาวครับ จากวันก่อน มีอนาคต ออเดอร์ได้เลยนะครับ <laughs> อันนี้แอปเปิลครับ เฮ้ย พี่ไปที่ นี่ครับแอปเปิลครับ กล้วยของเรา โอ้ใบกล้วยกำลังสวยเลย อันนี้ต้องมีหมกหน่อไม้นะมั้งเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นมันเทศ ต้นเชอรี่แล้วก็หอมแดงวันนี้จะลงหอมแดงด้วย เดี๋ยวเราชมกันนะครับ จากที่ทำค้างถั่ว จากการตัดค้างถั่วแล้วก็จะได้หน่อไม้มาได้ นี่ครับ อันนี้สำหรับ หนึ่งแกงวันนี้มีผลงานแล้ว นี่ครับใช้ชีวิต ง่ายๆ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ ในญี่ปุ่นนะครับสไตล์ของเรา อันนี้ก็จะได้มีหน่อไม้ต้มหน่อไม้แกง โอเค ค้างถั่วของเราก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยแต่วันนี้ที่เรามาสวนเราก็จะได้นี่ โอ้ยนะนี่อะไรเนี่ย
หอมแดงครับ
หอมแดงครับ
หอมแดง
ที่เราปลูกไว้แต่ปีที่แล้ว ไม้แล้วก็ โอ้โห สุดยอด
น้องไม่พ่อเลี้ยงมาปลูกไว้แต่เหิงวะ
เอาไว้ปลูกไว้หลายปีแล้วนี่เอาไว้ ปลูกไว้ตลอดเลยหน่อไม้ผมโอ้เต็มตะกร้าเลยวันนี้ไปนะกลับบ้าน
ไปครับไปบ้าน
เย้
ซุปหน่อไม้กัน
ซุปหน่อไม้วันนี้อุปกรณ์ครบไปครับกลับบ้าน
บ้านได้
เคยเห็นสวยนะครับแต่ว่านี่มันสวยมาก
เลือกไกลเลยเหรอ
โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่สะระแหน่ครับ ใหญ่จริงๆ อุดมสมบูรณ์มากดินญี่ปุ่นนี่มันปลูกก็อะไรก็ขึ้นเนาะนะเนาะไปถึงเวลามันเนาะ
แม่นอากาศมันได้ความเนาะ
ใช่ครับใหญ่ใหญ่
อากาศได้ด้วย
ใหญ่จริงๆวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ซุปหน่อไม้ ต้มแล้วต่อไป แกงอะนะ
แกงแล้วบัด
แกงเนาะแกง โอ้ข้าวจั่วหน่อไม้ นี่ครับโอ้โหแกงหน่อไม้ของเราเสร็จสิ้นแล้วเอานะซุปหน่อไม้อ่ะ
บ่ซุปแล้วกินกล้วยแล้ว
เอา สิงนะวะ มาเจอของ
มีก้อยเนื้อแล้วบ่ซุปแล้ว
ก้อยเนื้อเราบ่ซุปสับว่าซั่น
เดี๋ยวรอบหน้า
สิงเลย
อาทิตย์หน้าได้ซุปแน่ๆเลยหาน้ำมาแจงน้ำมาเด็ดๆรออาทิตย์หน้า
ซุปหน่อไม้
ไม่ออกหรอก
หน่อไม้ออกแล้วครับ
ไม่ออกหรอกหาผักมาใส่
นี่ครับมาดูกัน น่ากินนะ
เป็นไงนะ แถวปะ ถามว่าไง
ออกตรงๆ ที่ละ น้ำมัน สั่งน้ำมัน